ไม่ใช่ครับแกร็กเฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวมีทั้ง Grakk และตีมี่พร้อมกันฮัลโหล
ปึ๊บนี่ไงได้ละหนึ่งครับ
นี่ไง
skill ลุมรอบนี้ดูซิเขาจะอึดไหมอ้าวแล้วกระโดดไม่ถอยด้วย
เอาไม่โดดข้ามออกมาด้วยครับโอเตาเอ็ก
โอ้กระโดดสวนโอ้โหจัมการ์เด้นเรียบร้อยครับเลือดแรกไปปกตินี่ตัวแท้งๆอ้าวได้มาเลยอุ้ย
เอาดึงมาแล้วเรียบร้อย
คิมเซนเซและดูดสวยด้วยครับช็อกแอนออคอมโบ
โอ้ยหายหมดหรือเปล่า
คอมจอยและใช้เลนเดอร์ลงมา save combo ตรงนี้
เอาเริ่มระวังตัวดีเอาดึงโดนเลยตอนนี้ปุ๊บ
เอ้ยและฟิกเกอร์มาดึงอัดใส่เก็บหมูหวานตัวสำคัญได้เวอร์ดีเวอร์เลอร์มาตรงนี้มากี้เกือบตายโดนเก็บไปคนครับช็อกกันออไปแล้วครับเคลียร์ wave creep อ้าวแล้วดึงได้ตัวหมูหวานโอ้อีกแล้ว
เอาดึง หมูหวานอีกแล้วครับโอ้โห
โอ้ยไอ้ป๊อปโปมือผี NTNC stun และฟิกเกอร์มาได้คิมเซนเซไปอีกหนึ่งมาแล้วครับเขาเก็บมา2วิ่งต่อเลยครับไอ้ป๊อตโปไม่มีไว้ให้ดึงเพื่อกดดันฝั่งตรงข้ามและคีปดันเข้ามา2ทางพร้อมๆกันครับต้องเลือกดีๆแต่ช็อกกันออกของเอเลสครับดูดีและแรงมากและแจกคนนมยิงฟรีอยู่ด้านหลังครับเอเลสเต่าเอ็กรับ
เอาที่ฟิกมายิงครับ กับ ชอนออแลน
damage ครับและเกสเซิร์ตยิงสวนกับเอเลสเอเลสตายพร้อมกับเกสเซิร์ตโอ้และโทนี่คิมเซนเซแทงใส่เก็บคิมเซนเซครับโดย NTNC แต่บ้านเก็บเอสค้รับโอ้เสีย3ทางแต่เป็นทีมที่กลับมาชนะอีกแล
เอาเป็นเอสครับโอ อะไรกันครับเนี่ย
้ว โอ้อาถรรพ์ 3 ทางใครได้ก่อน
โอ้โห แพ้ครับ
แพ้โอ้แล้วขอแสดงความยินดีกับดีแท็กชาลอนอินสปอร์ตครับกลับมาชนะในเกมสุดท้าย
ก็ฝากถึงแฟนๆนะครับ เตรียมยาดมกันไว้ให้เยอะ แล้วก็มีแผนอีกเยอะที่จะมาเซอร์ไพรส์ซีซั่นนี้ผมไม่ได้มาป้องกันแชมป์นะ แต่ผมจะมาเอาแชมป์อีกแชมป์หนึ่งครับ
นี่
โอ้โห
โอ้โห